สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ใจเป็นนาย Mind Manifest Podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจความลับของจิตใจ และพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่ นั่นคือความรู้สึกที่ชีวิตมันไม่ไปไหนเลย รู้สึกติดขัดทำอะไรก็เหมือนมีกำแพงมาขวางกั้นอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่เราก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว บางทีความรู้สึกนี้มันก็หนักหนาจนเราสงสัยว่า นี่ชีวิตเรากำลังเดินมาถูกทางอยู่หรือเปล่า หรือเราต้องทำอะไรสักอย่างที่แตกต่างไปจากเดิมไหม ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะคุณไม่ได้อยู่คนเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ชีวิตของเราต้องติดขัด แล้วเราจะปลดล็อกตัวเองได้อย่างไร และทำไมการที่คุณมัวแต่โฟกัสในเรื่องบางเรื่อง มันถึงกลายเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าไม่ได้เลย ก่อนอื่นเลย ลองนึกภาพตามนะคะ คุณเคยไหมที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีก้อนหินมาทับอยู่ที่อก รู้สึกว่าวันนี้ก็คงไม่ต่างจากเมื่อวาน และพรุ่งนี้ก็คงไม่ต่างจากวันนี้ ชีวิตวนเวียนอยู่กับกิจวัตรเดิมๆทำงานเดิมๆ เจอคนเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ และความฝันที่เคยมีก็ค่อยๆ เลือนหายไปในสายลม บางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยล้าจนอยากจะหยุดพัก แต่ก็หยุดไม่ได้เพราะกลัวว่าจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิม แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้ชีวิตเรามาถึงจุดนี้ได้คำตอบอาจจะเรียบง่ายกว่าที่คุณคิดค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับโชคชะตา หรือว่าการที่เราไม่เก่งพอ แต่มันกลับเป็นเรื่องที่เราเลือกจะโฟกัสต่างหาก การโฟกัสในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการตั้งใจทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ แต่มันคือการที่เราให้ความสำคัญ และทุ่มเทพลังงานของเราไปกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไป จนมองข้ามสิ่งสำคัญอื่น ๆ ไปหมด คุณเคยสังเกตตัวเองไหมคะว่า ในแต่ละวันเราใช้เวลากับความคิดอะไรมากที่สุด หลายคนอาจจะตอบว่าคิดถึงเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปอีกนิดนึง เราจะพบว่าความคิดส่วนใหญ่เหล่านั้นมักจะวนเวียนอยู่กับสิ่งที่เราไม่มี หรือยังไม่เป็นไปตามที่เราหวัง เรามักจะคิดถึงเงินเดือนที่น้อยไปหน่อย ตำแหน่งงานที่ยังไม่ได้เลื่อนขั้น ความรักที่ยังไม่สมหวัง รูปร่างหน้าตาที่ยังไม่สวยงามสมบูรณ์แบบ หรือแม้กระทั่งเวลาว่างที่ไม่เคยมีมากพอที่จะทำในสิ่งที่อยากทำ ความคิดเหล่านี้ไม่ใช่แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ แต่มันกลับฝังรากลึกและกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเอง การที่เราโฟกัสกับสิ่งที่ขาดหรือ scarcity mindset นี้ มันเหมือนกับการที่เราใส่แว่นที่มีแต่สีเทาทำให้เรามองเห็นแต่ความไม่สมบูรณ์แบบในชีวิต ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตของเราอาจจะมีเรื่องดีๆ อีกมากมายที่กำลังรอให้เราได้ค้นพบ แต่เรากลับมองไม่เห็นมันเลย เพราะสายตาของเราถูกครอบงำด้วยความรู้สึกว่า เราไม่พอ ไม่พร้อม และไม่สมบูรณ์แบบ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติว่าคุณกำลังมองหาความรัก คุณอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการบ่นว่าทำไมถึงไม่มีใครเข้ามาในชีวิต ทำไมคนนั้นถึงมีคู่ แต่เรากลับไม่มี หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอที่จะมีใครมารัก ซึ่งความคิดแบบนี้จะทำให้คุณยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวและหมดหวังมากขึ้นเรื่อยๆ แทนที่จะรู้สึกว่าชีวิตคุณก็ยังมีคุณค่าในตัวเอง หรือมองเห็นโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น คุณกลับจมอยู่กับความรู้สึกที่คุณขาดความรักทำให้คุณยิ่งปิดกั้นตัวเองจากโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามา หรือในเรื่องของการทำงาน เรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนร่วมงานที่ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนมากกว่า หรือมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจกว่า จนลืมไปว่าเราเองก็มีความสามารถและมีจุดเด่นในแบบของเรา การเปรียบเทียบนี้มันทำให้เราไม่ได้โฟกัสกับการพัฒนาตัวเองจริง ๆ แต่เรากลับจมอยู่กับความรู้สึกอิจฉาริษยา และความรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอทำให้เราไม่มีแรงบันดาลใจที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง นักวิทยาศาสตร์หลายท่านได้ศึกษาเรื่องนี้ และพบว่าเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่จิตใจโฟกัสกับสิ่งที่ขาด เราจะเกิดความเครียดสะสม สมองจะอยู่ในโหมดเอาตัวรอดหรือ flight or flight ซึ่งทำให้เราคิดอะไรไม่ค่อยออก ตัดสินใจได้ไม่ดี และมองเห็นแต่ปัญหาแทนที่จะมองเห็นทางออก การที่เราติดอยู่กับความคิดว่า ฉันยังไม่มี ฉันยังไม่เป็น ทำไมฉันถึงไม่เหมือนคนอื่น มันคือการที่เรากำลังบอกกับตัวเองว่า เรายังไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิต ยิ่งไปกว่านั้นการที่เราโฟกัสกับสิ่งที่ขาด จะทำให้เรามองข้ามสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันไปโดยสิ้นเชิงเลย ลองนึกดูสิคะว่า ในชีวิตของคุณมีอะไรดีๆ แล้วหรือยัง อาจจะเป็นสุขภาพที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่น เพื่อนที่แสนดี หรือแม้กระทั่งความสามารถเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำได้ดีมาตลอด แต่เพราะเรามัวแต่โฟกัสกับสิ่งที่ขาดไปทำให้เราไม่เห็นและไม่รู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งเหล่านั้นเลย การที่เราไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มันทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าชีวิตไม่มีหมาย และความสุขก็ดูเหมือนจะอยู่ไกลเกินเอื้อม ที่สำคัญคือความรู้สึกขาดแคลน จะดึงดูดความขาดแคลนในชีวิตเข้ามา ยิ่งเราคิดว่าเราไม่มี เราก็จะยิ่งหาเหตุผลและหลักฐานมาสนับสนุนความคิดนั้น และทำให้เรายิ่งไม่มีจริง ๆ ในที่สุด ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง สิ่งแรกเลยที่คุณต้องทำคือการเปลี่ยนจุดโฟกัสของคุณ จากการมองหาแต่สิ่งที่ขาด ให้หันมามองสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆก็ตาม การทำเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องพอใจกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต และหยุดพัฒนาตัวเอง แต่เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับจิตใจของคุณทำให้คุณมีพลังบวกที่จะก้าวต่อไปได้อย่างไม่ย่อท้อ
เมื่อเราพูดถึงการโฟกัสกับสิ่งที่ขาด สิ่งที่มักจะตามมาเป็นเงาตามตัวก็คือการเปรียบเทียบและการยึดติดกับอดีตค่ะ ทั้งสองสิ่งนี้คือกับดักที่ทรงพลังที่สุดในการฉุดรั้งชีวิตของเราให้ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างที่ควรจะเป็น เริ่มต้นที่การเปรียบเทียบนะคะ ลองนึกภาพตามว่าในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยโซเชียลมีเดีย เราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตคนอื่นมากมายมหาศาล ทุกครั้งที่เราเลื่อนหน้าจอ เราจะเห็นเพื่อนที่ประสบความสำเร็จในการงาน คนรู้จักที่ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือคนที่ดูเหมือนจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่าง ภาพเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพถ่าย แต่เป็นสิ่งที่เข้ามาบั่นทอนความมั่นใจของเราอย่างช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว เรามักจะนำชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับภาพที่เห็นตรงหน้า โดยที่เราลืมไปว่าภาพเหล่านั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีแล้ว ไม่มีใครอยากจะโพสต์ภาพวันที่ตัวเองล้มเหลว หรือวันที่รู้สึกเศร้าสร้อยลงบนโซเชียลมีเดียหรอกค่ะ แต่สมองของเราไม่ได้ประมวลผลข้อมูลในลักษณะนั้น สมองของเราจะรับรู้แค่ว่า คนอื่นมี แต่ฉันไม่มี คนอื่นทำได้ แต่ฉันทำไม่ได้ และเมื่อความคิดนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ มันจะกลายเป็นความเชื่อที่ฝังลึกในจิตใจของเราว่า เรายังไม่ดีพอ การเปรียบเทียบนี้สร้างความรู้สึกที่เรียกว่า imposter syndrome หรือความรู้สึกว่าเราเป็นนักต้มตุ๋นที่หลอกลวงคนอื่นว่าเราเก่ง แต่จริง ๆ แล้วเราไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิด ความรู้สึกนี้จะทำให้เราไม่กล้าที่จะรับโอกาสใหม่ ๆ ไม่กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ท้าทาย เพราะกลัวว่าสุดท้ายแล้วความจริงจะถูกเปิดเผยว่าเราไม่ได้ดีอย่างที่คนอื่นคาดหวัง การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จึงเป็นการจำกัดศักยภาพของตัวเองอย่างร้ายกาจที่สุด เมื่อเรามัวแต่โฟกัสกับชีวิตคนอื่น เราจะไม่มีเวลาเหลือพอที่จะโฟกัสกับชีวิตของเราเอง เราจะเสียพลังงานไปกับรู้สึกอิจฉา รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือแม้กระทั่งพยายามที่จะทำตัวให้เหมือนคนอื่น แทนที่จะค้นหาว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงของเรา และอะไรคือเป้าหมายที่เราอยากจะทำเพื่อตัวเองจริง ๆ นอกจากนี้การเปรียบเทียบยังทำให้เรามองไม่เห็นความสำเร็จของตัวเอง ไม่ว่าเราจะทำอะไรได้ดีแค่ไหน เราก็มักจะมองหาคนที่ทำได้ดีกว่าเสมอ แล้วก็กลับมาบั่นทอนตัวเองว่า แค่นี้มันยังไม่พอ การที่ชีวิตติดขัดเพราะการเปรียบเทียบจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง เพราะมันทำให้เราไม่เคยได้รู้สึกถึงคุณค่าในสิ่งที่เรามี และไม่สามารถชื่นชมความสำเร็จในแบบของเราได้เลย อีกหนึ่งกับดักที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการยึดติดกับอดีตค่ะ อดีตคือบทเรียนที่เราควรจะเรียนรู้จากมัน แต่ไม่ใช่ที่ที่เราจะอาศัยอยู่ ถ้าเราจมอยู่กับเรื่องราวในอดีต ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดในอดีต ความเสียใจในอดีต หรือแม้กระทั่งความสำเร็จในอดีต มันจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้ที่ที่ บางคนอาจจะจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต เช่นการตัดสินใจผิดพลาดที่ทำให้สูญเสียบางสิ่งไป หรือเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกอับอาย และไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่
ความคิดว่าถ้าวันนั้นฉันไม่ทำแบบนี้ ถ้าวันนั้นฉันตัดสินใจแบบนั้น จะทำให้เราวนเวียนอยู่กับความรู้สึกเสียดายและเสียใจไม่รู้จบ เราจะใช้พลังงานไปกับการย้อนกลับไปแก้ไขอดีตที่ไม่มีทางแก้ไขได้ ซึ่งเป็นการสูญเสียพลังงานอย่างเปล่าประโยชน์ ในทางกลับกัน บางคนอาจจะยึดติดกับความสำเร็จในอดีต หรือช่วงเวลาที่เคยมีความสุขมากๆ ความคิดที่ว่าเมื่อก่อนฉันเคยทำได้ ชีวิตเมื่อก่อนดีกว่าตอนนี้เยอะเลย จะทำให้เรามองข้ามสิ่งดีๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน และทำให้เราไม่สามารถสร้างความสำเร็จใหม่ ๆ ได้ เพราะเรามัวแต่เปรียบเทียบตัวเองในวันนี้ กับตัวเองในเมื่อวาน ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การยึดติดกับอดีตทำให้เราสูญเสียความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง และเมื่อเราไม่อยู่กับปัจจุบัน เราก็ไม่สามารถวางแผนสำหรับอนาคตได้ อดีตคือเพียงภาพสะท้อนในกระจกที่เราควรจะใช้มันเพื่อมองดูตัวเอง และเรียนรู้จากมัน แต่ไม่ใช่การเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้น ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตติดขัด ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ในแต่ละวันคุณใช้เวลาไปกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากน้อยแค่ไหน และคุณยังคงจมอยู่กับเรื่องราวในอดีตอยู่หรือเปล่า การปลดล็อกชีวิตที่แท้จริง คือการที่เราต้องยอมรับว่าตัวเราในวันนี้ คือผลผลิตของทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้มา และอนาคตคือสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยการลงมือทำในตอนนี้
เมื่อเราได้สำรวจไปแล้วใน2 part แรกถึงหลุมพรางการโฟกัสกับสิ่งที่ขาด การเปรียบเทียบ และการยึดติดกับอดีต ตอนนี้เราจะมาดูกันว่า แล้วเราควรจะโฟกัสไปที่อะไรแทน เพื่อที่จะปลดล็อกชีวิตและก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริง คำตอบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดก็คือ การหันกลับมาโฟกัสกับปัจจุบัน และเป้าหมายที่แท้จริงของเรา การโฟกัสกับปัจจุบัน หรือที่เราเรียกว่าการมีสติ คือการที่เราตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยไม่ตัดสิน ไม่เปรียบเทียบ และไม่จมอยู่กับความคิดในอดีตหรืออนาคต เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะสามารถรับรู้ถึงลมหายใจเข้าออกของเราเอง รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย และรับรู้ถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวได้อย่างแท้จริง การฝึกการมีสติเป็นประจำ จะช่วยให้เราหยุดความคิดฟุ้งซ่าน ที่มักจะพาเราไปไกลจากความจริง และทำให้เราสามารถจัดการกับอารมณ์ และความรู้สึกต่างๆ ได้ดีขึ้น ลองนึกภาพตามนะคะ แทนที่จะใช้เวลาในการกังวลว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร หรือเสียดายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เรากลับมาโฟกัสกับการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในปัจจุบันให้ดีที่สุด เช่น ในขณะที่คุณกำลังดื่มกาแฟ ลองโฟกัสไปที่รสชาติและกลิ่นของมันอย่างช้าๆ หรือในขณะที่คุณกำลังทำงาน ลองโฟกัสไปที่งานที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ โดยไม่วอกแวกไปกับสิ่งอื่น การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และที่สำคัญคือจะช่วยให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่ทำในแต่ละวัน การอยู่กับปัจจุบันยังช่วยให้เราสามารถมองเห็นโอกาสที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตได้ชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ บางครั้งเรามัวแต่โฟกัสกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต จนมองไม่เห็นว่าโอกาสเล็กๆ ที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของเราแล้ว การที่เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน จะทำให้เราสามารถคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้ได้ทันทีโดยไม่ลังเล นอกจากนี้ การที่เราจะปลดล็อกชีวิตที่ติดขัด เราต้องหันกลับมาโฟกัสกับเป้าหมายที่แท้จริงของเราค่ะ ไม่ใช่เป้าหมายที่สังคมบอกว่าเราต้องมี หรือเป้าหมายที่เกิดจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น เป้าหมายที่แท้จริงคือเป้าหมายที่สอดคล้องกับคุณค่าในตัวเรา และเป็นสิ่งที่ทำแล้วเรารู้สึกเติมเต็มจากภายในจริง ๆ คำถามที่สำคัญคือ คุณรู้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ หลายคนอาจจะเคยตั้งเป้าหมายไว้มากมาย แต่เมื่อทำไปได้สักพัก ก็รู้สึกหมดไฟ หรือรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการจริง ๆ นั่นเป็นเพราะเป้าหมายเหล่านั้น อาจจะไม่ได้มาจากใจของเราเอง แต่มาจากการที่เราเห็นคนอื่นมี เราจึงอยากมีบ้าง หรือมาจากความคาดหวังของคนรอบข้าง การค้นหาเป้าหมายที่แท้จริงจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร ลองเริ่มต้นด้วยการถามคำถามง่ายๆกับตัวเองเช่น อะไรคือสิ่งที่ฉันทำแล้วรู้สึกสนุกและมีความสุขที่สุด หรือถ้าฉันไม่ต้องกังวลเรื่องเงินหรือความคิดเห็นของคนอื่น ฉันอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน หรืออะไรคือสิ่งที่ฉันทำแล้วรู้สึกว่ามีคุณค่าต่อผู้อื่น การตอบคำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณค่อยๆ เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า ชีวิตที่คุณอยากจะสร้างขึ้นมานั้นเป็นแบบไหน เมื่อคุณค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงแล้ว การโฟกัสจะกลายเป็นเรื่องง่ายและทรงพลังอย่างเหลือเชื่อค่ะ เพราะคุณจะรู้ว่าในทุกๆการกระทำของคุณนั้นกำลังนำพาคุณไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า และเมื่อคุณโฟกัสกับเป้าหมายที่แท้จริง คุณจะไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นมี หรือสิ่งที่คนอื่นกำลังทำ เพราะคุณรู้ว่าเส้นทางของคุณนั้นแตกต่างและมีคุณค่าในแบบของตัวคุณเอง การโฟกัสกับเป้าหมายที่แท้จริง ยังช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เพราะคุณไม่ได้ทำเพื่อหลีกหนีจากสิ่งที่ขาด แต่คุณทำเพื่อมุ่งไปสู่สิ่งที่ต้องการอย่างแท้จริง และเมื่อคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คุณจะพบว่าชีวิตของคุณไม่ได้ติดขัดอีกต่อไป แต่กำลังดำเนินไปในทิศทางที่คุณต้องการอย่างแท้จริง
เราได้คุยกันมามากพอสมควรแล้วค่ะ เกี่ยวกับกับดักที่ทำให้ชีวิตเราติดขัด ไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสกับสิ่งที่ขาด การเปรียบเทียบ และการยึดติดกับอดีต ตอนนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนจากความเข้าใจมาสู่การลงมือทำจริง เพราะความรู้ที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลที่ไร้ประโยชน์ค่ะ เราจะมาดูแนวทางปฏิบัติง่าย ๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันทีตั้งแต่วันนี้ 1. ฝึกฝนการขอบคุณ gratitude practice การขอบคุณไม่ใช่แค่การพูดคำว่า ขอบคุณ แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้มองเห็นสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วในชีวิต ลองเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเขียน สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณอย่างน้อย 3 อย่างในแต่ละวัน อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น การที่ได้ตื่นขึ้นมาในเช้าที่สดใส ได้กินอาหารเช้าอร่อยๆ หรือการที่มีเพื่อนที่ดีอยู่ข้างกาย การทำแบบนี้จะช่วยปรับเปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณ จากการโฟกัสกับสิ่งที่ขาด ไปเป็นการชื่นชมกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และเมื่อคุณรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตมากขึ้น 2. จำกัดการเปรียบเทียบ สิ่งแรกที่คุณทำได้คือ การจำกัดเวลาในการใช้โซเชียลมีเดีย หรือหยุดติดตามคนที่คุณรู้สึกว่าการติดตามพวกเขาทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง การเลือกรับข้อมูลที่ส่งผลดีต่อจิตใจเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ลองเปลี่ยนจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มาเป็นการเปรียบเทียบตัวเองในวันนี้กับตัวเองในเมื่อวาน ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันดีขึ้นกว่าเมื่อวานในเรื่องอะไรบ้าง หรือวันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ บ้าง การเปรียบเทียบในลักษณะนี้จะช่วยให้คุณโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองอย่างแท้จริง 3. จัดระเบียบชีวิตด้วยการสะสางทางใจ การสะสางทางใจก็ไม่ต่างจากการสะสางเข้าของในบ้านค่ะ ลองนั่งลงและทบทวนดูว่าเรื่องราวในอดีตเรื่องไหนบ้างที่ยังคงฉุดรั้งคุณอยู่ ลองเขียนมันออกมาบนกระดาษ แล้วถามตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ และฉันจะปล่อยวางมันได้อย่างไร การเขียนจะช่วยให้คุณได้ระบายความรู้สึกออกมา และเมื่อคุณได้เรียนรู้จากมันแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะบอกลาอดีตนั้น และหันมาโฟกัสกับปัจจุบัน 4. ตั้งเป้าหมายที่แท้จริง และทำเป็นขั้นเป็นตอน ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของคุณคืออะไร ลองเริ่มต้นจากการทำ Mind Dump คือการเขียนทุกอย่างที่คุณอยากจะทำออกมาบนกระดาษ โดยไม่ต้องคิดมาก จากนั้นให้เลือกมาเพียง 1-2 อย่าง ที่ทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันเติมเต็มคุณที่สุด แล้วจึงเริ่มลงมือทำมันทีละขั้นตอนเล็กๆ ที่สามารถทำได้จริงในแต่ละวัน การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกท่วมท้น และเมื่อคุณทำสำเร็จในแต่ละขั้นตอน คุณจะรู้สึกมั่นใจ และมีกำลังใจที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ชีวิตที่ติดขัดไม่ได้เกิดจากโชคชะตา หรือการที่คุณไม่เก่งพอ แต่มันเกิดจากการที่คุณกำลังโฟกัสผิดจุด เหมือนกับการพายเรือทวนกระแสน้ำแทนที่จะปล่อยให้เรือของคุณไหลไปตามทิศทางที่เหมาะสม การที่คุณมัวแต่โฟกัสกับสิ่งที่ขาด การเปรียบเทียบ และการจมอยู่กับอดีต ก็เหมือนกับการที่คุณกำลังใช้พลังงาน ไปกับการสร้างกำแพงมาขวางกั้นตัวเองไว้ จากความสุขและความสำเร็จ แต่ข่าวดีก็คือ ชีวิตของคุณอยู่ในมือของคุณเองค่ะ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะโฟกัสกับอะไรในแต่ละวัน และการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงที่จุดเล็กๆ นั่นก็คือเปลี่ยนมุมมองของคุณเอง ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าคุณเริ่มวันใหม่ด้วยการขอบคุณกับสิ่งที่คุณมี ถ้าคุณหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และหันมาโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองในแบบของคุณ ถ้าคุณปล่อยวางอดีต และอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ และถ้าคุณเริ่มลงมือทำเพื่อเป้าหมายที่มาจากใจคุณจริง ๆ ชีวิตของคุณจะไม่ได้ติดขัดอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความสุข ความหมาย และการเติบโตอย่างแท้จริง จำไว้เสมอนะคะ ว่าคุณมีคุณค่าในแบบของคุณ และความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่าง แต่คือรู้สึกพอใจกับสิ่งที่มี และลงมือทำเพื่อสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ขอให้ทุกคนเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนี้ตั้งแต่วันนี้ และสร้างชีวิตในแบบที่คุณอยากมีนะคะ หวังว่าตอนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้จริง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า จักรวาลจัดสรรให้เรามาเจอกันแล้ว อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดพลังงานดีๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ